ดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเชียร์ Family อีกแล้วนะคะ ก็เชียร์ก็กลับมาจากโรงเรียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะห้าโมงจะหกโมงแล้วค่ะ ก็วันนี้เราจะมา พาออกมาเล่นกับน้องหมานะคะ บริวารเราอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า เรากลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ ออกมาเล่นตลอดนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า บ้านติดถนนนะคะ โอเคค่ะ เราไปเล่นกับน้องนมสดกันดีกว่าค่ะ ไป let's go เราก็กลับเมื่อสี่โมงกว่าๆนะคะ นี่ค่ะ น้องสด สดครับทักทายกล้องหน่อยครับ
นั่นสดครับสด
สดครับ
สดครับสดครับ
สดครับ
สดครับสวัสดีหน่อยนะครั่
นี
บ
น้องสดขี้ดื้อนะคะ
ไอ้ตาขี้ดื้อนั่นไง
วันนี้เราก็ มาเดินรอบๆ มาเดินเล่น มาสดขึ้นมาเล่นแล้วมามา
เล่นเล่น
นี่วันนี้เราจะไปเล่นกับน้องสดนะคะ เป็น ชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ ที่แบบกลับมาจากโรงเรียนเสร็จก็ออกมาเล่นกับน้องหมานะคะ
ใช่ค่ะ นั่นไง
นี่ค่ะ
เออ
น้องโพงมาแล้วค่ะ นี่
ผม
โอ้กระโดดข้ามกันเลยนะคะ แย่งตุ๊กตากันค่ะ ตุ๊กตาคิตตี้
น้องแมวมองคนกัน่
ใช
ค่ะ
อ่า ก็จะเดินไปหาน้องพองกันนะคะ วันนี้ว่างค่ะ ไม่ใช่ว่างสิ ก็คือเรากลับมาจากโรงเรียนนะก็การบ้านอะไรก็ไม่มีนะคะ ก็เลยมา ออกมาเล่นกับน้องนะคะ นี่ค่ะ
นี่ไงน้องโฟโฟ
<laughs> น้องเขามืดนะคะ น้องเขาดำก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดู น้องกุยฮุยนะคะ กับ น้องเตเป๊ะนะคะ ก็อาจจะสั่นนะคะ
เป็นคู่กัดกัน
นี่ค่ะ น้องเตเป๊ะมาแล้วค่ะ นี่ นี่ไง นี่คือน้องฮุยนะคะ น้องกุยฮุย ค่ะ นี่น้องเป๊ะค่ะ น้องเป๊ะ น้องเป๊ะบาดเจ็บนะคะ เพราะว่ากัดกัน
กัดกันกับตัวเมียสู้ตัวเมียไม่ไหว
ใช่
น้องโคง
นี่ค่ะ มาสดมาขอมือแล้วมา ออกมาขอมือกัน
มานั่งลงเลย นั่งลงเลยอ่ะ
มาขอมือแล้วครับมา
นั่งลงเลย
มามานั่งลงครับนั่งลง
นั่งลงไหน หานั่งลงเลย
นี่มองกล้องก่อนครับ นี่นี่นี่
อ๋อขอมือขอมือ
ขอมือครับ ขอมือ
ขอมือขอมือด้วย
ขอมือหน่อย เร็วมดจะกัดขาพี่ อ
น้องไม่ค่อยืให้เลยไม่มีของกิน
ม อื ม ไปค่ะแถวนี้มดเยอะ
อ่ะสอนนะ
น้องสดเนี่ยถ้าจะให้มือต้อง ต้อง
มีของแลกเปลี่ยน
ต้องมีของกินนะคะ ของแลกเปลี่ยนกับเขานะคะ ตามมาตลอดเลย
เป็นหมาที่ติดคนมากๆเลยค่ะ
ใช่ นี่น้องเป๊ก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
นี่ไงน้องชอบเล่นตุ๊กตา
ไปสดวิ่งกัน
เร็ว
สดข้าววิ่งกัน
มิวอ๋อเล่นแต่ตุ๊กตาเลย
นี่
เด็กดื้อ
ขอมือหน่อยครับ เดี๋ยวขอมือหน่อยครับ
ขอมือ
นั่งลงครับ นั่งลง
นั่งลงก่อนครับ
อ่า ไม่มีของกินเขาจะ คือเขา
ดื้อ
เขาจะแบบไม่เอาค่ะ เขาจะไม่ไหว้นะคะ
ใช่
ค่ะ ไป วิ่ง วันนี้น้องสดจะเป็นพระเอกของคลิปนะคะ จะถ่ายแต่น้องสดนะคะ เพราะว่าน้องสดเป็นหมาขี้ดื้อนะคะ มองกล้องใน ดูตุ๊กตาเขาค่ะติดแต่อะไรไม่รู้
ขี้ดื้อ
ติดแต่หญ้า ติดแต่หนาม
เจ็บ
ดูค่ะ
พัก
อ่า นี่ก็น้องพง พง พง
โอ้ ตัวนี้เป็นหมาขี้ดื้อ
มาสดสดสด นี่ น้องสดคือแบบสีจะขาวนวลกว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่คือหมาบ้านนะคะ หมาบ้านผสมกับหมาพันธุ์นะคะ นอกนั้นก็โกลเด้นค่ะ ใช่ สายอีกสามตัวคือโกลเด้น ส่วนน้องนมสดก็เป็นหมาบ้านผสม หมาพันธุ์นะคะ เขาก็อาจจะมีสีสวยแล้วก็มีแบบความคล้ายกับหมาบ้านด้วยนะคะ หมาบ้านนะคะ ไม่ใช่หมาบ้า นี่ก็จะออกมาเล่นกับน้องหมา ต้องมีของแลกเปลี่ยนถึงจะออกมาเล่นด้วย นี่น้องเป๊ะนะคะ คือน้องหมาไม่ออกมาเล่นด้วยสักตัวเลยค่ะ แล้วก็จะคุยไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่มีใครออกมาเล่นด้วยเลยค่ะ น้องก็นั่งทำงานทำการบ้านอยู่ ในห้องนะคะ ก็มีแต่น้อง น้องคนนี้คนเดียวค่ะ ที่ออกมาเล่นด้วยค่ะ
พี่เชียร์พี่เชียร์คือมีคำถามมาให้เล่นด้วยอ่ะ
ว่าไง
หมาอะไรเดินแต่วันพุธอ่ะ
หมาอะไรอะ
พี่เชียร์ยอมยังอ่ะ
หมาอะไรอ่ะ
หมาพุธเดิน
เฮ้ยนั่นมันพุดเดิ้ลเอ้ย มีคำคมมาฝากนะคะ น้องมีคำคมมาฝากเมื่อกี้ ดูค่ะ ดื้อมากค่ะ ดู สามตัวนี้เขาก็จะเข้ากันหน่อยนะคะ เพราะสีเขาเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเข้าพวกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสีดำ นี่ดูค่ะ ดูเขาแกล้งกันค่ะโต๊ดทำอะไรน่ะ แล้ว ก็ อ่าก็พอแค่นี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เชียร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเชียร์ Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย